ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะคนชรา คนพิการ เด็กไร้ผู้อุปการะ และผู้มีรายได้น้อย รวมทั้งสภาพอากาศหนาวที่ทำให้เกิดความแห้งแล้งและเกิดอัคคีภัยบ่อยขึ้น
หนาวนี้ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
โอ้ยหน้าหนาวปีนี้มัน อย่างที่บอกแล้วมันหนาวขนาดนักเลยเนาะ หนาวขนาดเลยเวลาแบบคนเฒ่าคนแก่จะอาบน้ำเนี่ยโอ้ ก็ต้องจะได้อาบน้ำกันตั้งแต่หัววันเลยอะว่า ค่ำๆนี่ก็อากาศมันหนาว คนเฒ่าคนแก่นี่ บ่สามารถที่จะอาบน้ำได้ละ พวก อ่ากว่าแกจะช็อกไอ้ เป็นโรคจากนั่นน่ะแทรกซ้อนจากหน้าหนาวนะ
แล้วทางการให้ความช่วยเหลือเข้าถึงหรือเป็นอย่างไรบ้าง
ทางการตอนนี้ยัง บ่มีหน่วยงานไหน ที่จะ เข้ามาเตือเพราะว่า มันอย่างที่บอกมีหลายหมู่บ้านเนาะเขาก็ต้องไปแบบ ช่วยเหลือหมู่บ้านที่กันดารกันดาร ครับยังบ่มี หน่วยงานไหนเข้ามาแจกของแจกหยังเลย ก็ต้องอยู่ตามจี้กัน ต่อไปสักพักรอกว่าหน่วยงานเขาจะเข้ามาช่วย
จังหวัดพะเยา โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา ได้จัดทำแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้สูงอายุ ผู้มีฐานะยากจน และผู้ยากไร้
เขาบอกว่าถ้าจะเป็นภัยหนาวได้อากาศต้องหนาวจัด มีอุณหภูมิต่ำกว่าสิบห้าองศา ติดต่อกันสามวันขึ้นไปนะครับถึงจะประกาศเป็น พื้นที่ประสบภัยหนาวได้นะครับ ในส่วนของจังหวัดพะเยาเราเนี่ย พื้นที่ประสบภัยหนาวเรานะครับ จะครอบคลุมหมดเลยทั้งเก้าอำเภอ นะครับหกสิบแปดตำบล ไม่มีพื้นที่ไหนยกเว้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้อุณหภูมิต่ำกว่าสิบห้าองศาสามวันขึ้นไปในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับ พื้นที่อำเภออื่น ก็จะหนาวไปด้วยเนื่องจากว่าพื้นที่อำเภอเมืองนี้เป็นที่ราบ นะครับ ส่วนอำเภออื่นก็คือเป็นอำเภอหลังเขาซึ่งจะมีโอกาสหนาวหนาวเย็นกว่าพื้นที่อำเภอเมืองอยู่แล้วนะครับ เราก็จะประกาศให้ คุมทั้งพื้นที่จังหวัดเก้าอำเภอนะครับเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวนะครับ ในส่วนของสิ่งของที่เราเอาไปแจกจ่ายชาวบ้านนะครับ ทุกๆปีมานะครับ ส่วนมากจะเป็นผ้าห่มนวม ผ้าห่มไหมพรม เสื้อนะครับ ทุกปีเราจะมีไม่พอเพียงกับจำนวนของชาวบ้านที่ประสบภัยนะครับซึ่งปีปีหนึ่งก็อยู่ประมาณแสนกว่ารายนะครับแสนกว่าราย